มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้สวยมาก นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรง ห้างแว่นท็อปเจริญนะครับผม สาขาถนนเพลินจิตนะครับใกล้ๆมหาทุนพลาซ่านะครับ สังเกตได้ว่าสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยผมก็รีบมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับเนี่ย นะครับสีสวยจริงๆนะครับดูดิครับโอ้โหเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับ หลายสีมากๆนะ โอเค นะครับผม สวยจริงๆครับสวยจริงๆครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม